ข่าวประกาศจากสถานีข่าวกระทรวงการคลัง เรื่องการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการที่ไม่ได้โอนตามกำหนดในวันที่ 10 กันยายน 2563 กระทรวงการคลังได้ออกประกาศชี้แจงเหตุผล และแจ้งให้ผู้มีสิทธิ์ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดครับ นางสาววิลาวัลย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หรือสธ.ได้แจ้งทางหน้าเพจ Facebook ท้องถิ่นไทยนั้น กรมบัญชีกลางขอเรียนว่า ตามขั้นตอนการดำเนินการ กรมบัญชีกลางจะต้องตรวจสอบงบประมาณ เพื่อเบิกจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์ตามปฏิทินการจ่ายเงิน แต่เมื่อตรวจสอบงบประมาณในเดือนกันยายน 2563 พบว่ามีงบประมาณไม่เพียงพอ สธ.หรือกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น จึงต้องจัดสรรงบเพิ่ม กรมบัญชีกลางจึงจะสามารถจ่ายเงินให้ได้ ทั้งนี้กรมบัญชีกลางห่วงใยและเข้าใจในความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์ทุกท่าน เมื่อสธ.ได้รับงบประมาณเรียบร้อยแล้ว กรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์อย่างเร่งด่วนต่อไป ทั้งนี้ขอให้ผู้มีสิทธิ์ติดตามข่าวจากกรมบัญชีกลางอย่างใกล้ชิด หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลาง โทร 02 270 6400 ในเวลาทำการ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวครับ